สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าเต้าหู้ก้อนทุกคนนะครับ กลับมาอีกแล้วกับ FEZ นะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนั้น คำเตือน โอเค ตามนั้นนะครับผม ก็ต้องเตือนบ่อยๆนะ เดี๋ยวลืมอีก นะ แล้วก็จะบอกว่าต้อง คือผมเพิ่งรู้ วิธีการปรับให้โปรแกรมอัดเนี่ยมันอัด 60 frame rate ได้ ผมก็อัดมาตั้งแต่แรก อัดแค่ 30 เฟรม ภาพอย่างกระตุกเลย ตอนนี้เป็น 60 แล้วนะครับ ก็ หวังว่าภาพมันจะโอเคขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะเริ่มเคลียร์จาก ตรงไหนดี ครั้งที่แล้วเราจบตรงนั้นไปนะครับ ผมว่าผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า อืบขึ้น ตรง นี้ ไปข้างหลังเลย มีระฆังด้วย ไหนดี มี โอ้มีประตูอ่ะเอากดผิด ไม่ชินปุ่มฮะ อันนี้เปิดได้ไหม อ้าว เปิดได้ แล้วเข้าไปตรงไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ได้ดูตรงนั้นเลย <coughs> มันมี secret นะครับทุกคน secret มันต้อง ทำอะไรได้สักอย่างสิ อย่างเช่นลงมาด้านล่าง นี่ไง นี่หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว มันมีเสียงด้วย มีเสียงวื้งด้วย ไม่ได้แฮะ ไม่เป็น ไม่รู้วิธีทำ secret อาจจะต้องมีของก่อนนะผมว่า หรือไม่ก็ต้องไปเปิดจากที่อื่น เออ อะไรเนี่ย Gomez ระวัง Black Hole Black Hole นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี อันนี้ไม่รู้แฮะ แต่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ บั๊กเกมเหรอ น่าจะห้ามไปชนนะฮะ ถ้าไปชน คิดว่าน่าจะอันตราย เพราะงั้น ก็ต้อง play safe ถึงแม้เราจะมีหลายชีวิต เราต้อง ไปโอ้โห เสียง ขึ้นทางนี้ โอ้แล้วมันกินพื้นที่แบบเนี้ย ยังเหลืออีกมี secret ด้วย ถ้าเราหมุนเราจะโดนไหมเนี่ย เฮ้ย เกาะ ตรงนี้หมุนทางนี้ อันนี้เข้ามาทางนี้ หมุน เกาะ เกาะ อะไรเอ่ย ดิงดอง Ring the bell นะครับ ด้วย L Control แล้วยังไง ฮะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีสัญ <coughs> มันมีสัญลักษณ์ด้วยแสดงว่า น่าจะ ทำอะไรได้สักอย่างผมว่านะ เอ้ยเกาะ ไปที่ไหนเดี๋ยวทีเนี้ย มันมีสัญลักษณ์ตรงระฆังนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่า มันมายังไงไปยังไง เอ๊ะ เราเข้าอย่างนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ <laughs> มันไม่ให้โกง ขึ้น ปีน ชืบ เอ <coughs> อ๋อตรงนี้น่าจะต้องขึ้นไปก่อน อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวมันกดเข้าตรงนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อตกใจหมดนึกว่าประตูบั๊ก ไหนสิมีอะไรเอ่ย ฉันสงสัยแล้วว่านี่คือ โอ้งง แก้ไม่ได้ ไปก่อนแล้วกัน ไปนู่นก่อน เฮ้ย อึ๊บ เอ้าเกาะได้เฉย ไอ้เกาะ เดี๋ยวโอ้โหเกือบตาย กระโดดเกาะ เดี๋ยว secret ค่อยว่ากันฮะตอนนี้ยังไม่เข้าใจ secret เฮ้ยระเบิด ดูนี่นี่คือระเบิดคุณสามารถยกมันแล้วก็ระเบิดเพื่อเปิดทางได้แต่ว่าระวังด้วยล่ะ อ๋อ drop โดยการกดลงพร้อมกับ control น่ารัก เออ โอ้มีเวลาแล้วก็ไม่บอกอ๋อมันเกิดใหม่ อ๋อทีนี้ผมต้องไปด้านข้าง ยังไงเอ่ย อย่างนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไง ชึบออกมาด้านนี้กระโดด สวย กระโดดขึ้น ขึ้น ขึ้น กระโดด ขึ้นกระโดดขึ้น อะไรนี่ เต็ม หนึ่งอัน สวยครับ ฟาวสี่คิวแล้วตอนนี้สามารถเปิดประตูไปทาง อะไรเนี่ย วีซอล เอไลเหรอ รู้ไหมมีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั้นนะ เหรอครับ ไว้ก่อนนะครับเอ้ยหนอน หวัดดี เอ้ยน้องไม่ทำอะไรเลย ไปครับต่อ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนของแบบแล้วเนี่ยจะเคลียร์1จุดแล้วดันมาโผล่อีก1จุดซะงั้น secret อย่างเยอะเลยเกมนี้ โอ้โห อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน อย่างนี้ ลืมบอกไปถ้าเกิดเกมมันเร็วเกมมันไหลลื่นขึ้นแล้วเนี่ย เวลาหมุนภาพมันจะปวดหัวกว่าเดิมปะเนี่ย ผมไม่ชัวร์นะ นี่ไปไหนอันนี้น่าจะไปฝั่งนู้น แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปฝั่งนู้น นี่แบบนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ขึ้นมาด้านบนแล้วก็หมุนกลับ เป็นยังไงล่ะเฮ้ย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  ก็ แตกเลย ทำน้องตายอีกแล้ว ด้านนี้ ขึ้น เจอหีบสมบัติด้วยเปิดเลยครับ ได้เป็น กุญแจ2ดอกแล้ว ตอนนี้ลงอย่างก็อ้าวไม่ได้ โอ้น้องตาย ลงลึกไม่ได้นะฮะลงลึกแล้วตัวแตก ทางนี้หมุนเอ้ยผิดทาง หมุนทางนี้ ลง นะ ลง แล้วก็ประตูสวยเข้าไปเลย ไปโผล่ด้านหลัง <coughs> เดี๋ยวก่อนดีดูก่อนสิ ข้างหลังมี โดดได้โอ้ โดดทางนี้ โอ้ไปไม่ได้นั่นน่ะ อ๋อนี่ไง นี่ ว่าเกมมันโอเคนะ แนว puzzle เปลี่ยนมุมมอง อ่ะเข้ามาทางนี้ ก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งถูกไหม ก็จะโผล่มาฝั่งนี้แล้วยังไง อ๋อนี่ อย่างนี้ ขึ้น กระโดดกระ ชาร์จกระโดดมันถึงอยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้มีตรงไหนอีก มีทางนี้ทางนี้ต้อง อย่างนี้ อย่างนี้โอ้ยคิ้วใหญ่คิ้วใหญ่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่ ผมโดดไปตรงนี้ได้เข้าฝั่งนี้เพื่อหมุน อ้าว อ๋ออยู่ทางนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กระโดด แต่ทีเนี้ยไปยังไงต่อ ทางนี้ ขึ้น ขึ้น โอ้ดูหล่นหล่น ไปทางนี้กระโดด เข้า ทางนี้ตรงนี้นี่เจอแล้ว เอา ก็ ขอบคุณสำหรับ1คิวอันใหญ่ ฮะ อะไรอ่ะ น่าจะเป็นจุดให้กลับ หรือเปล่าเอ่ยนะ อ๋อแต่มีทางให้ไปอยู่นะครับ พอเราเข้าไปดูก่อน เข้าไปเลย ไปยังบ้านต้นไม้ บางอย่าง เปลี่ยนนะครับพื้นที่ที่นี่ อะไรหรือ ดูเหมือนโทเทมนั้น ใช่อาจจะเป็นมัน คืออะไรหรือ โอ้ยังมีต่ออีกเหรอ อ้าวหมุนไม่ได้แฮะ เพราะนะผมกดหมุนไม่ได้ เหมือนว่า โทเทมจะห้ามให้เราหมุนนะฮะ ใช่ไหมทำอะไรยังไงเอ่ย อ้าวหมุนไม่ได้ เอ้ย อ๋อต้องหมุนผ่านโทเทมเอาโอ้โห โอ้โหยากแล้วทีนี้ ไม่ได้อย่างนี้มันหมุนไม่ได้ เอาละเกมเริ่ม ให้อะไรที่มัน advance ขึ้นมาอีกแล้ว อย่างนี้ อันนี้น่าจะถึงนะฮะผมว่า แต่มันมีข้างล่างอันนึง นี้ ตรงนี้ ขึ้นมา นี่แล้วก็กระโดดไปเก็บ ได้หนึ่งอัน หมุนทางนี้ ไหนเมื่อกี้มีข้างล่างอันนึงโอฟ ทำไมผมไม่มอง โอ้จบแล้วจบแล้ว เราสามารถมองได้แต่ไม่มองเฉย ชิวๆไปนะครับทุกคนนะอย่าดูแลเครียดฮะเกมอาจจะหน่วงๆช้าๆหน่อย เต็มไหม เต็ม โอ้มี8คิวแล้วครับทุกคน ความฝันอีกไม่ไกล ก็จะได้ไปถึงเป้าหมายแล้ว ตรงนี้มันไปต่อได้ครับ แต่ไปยังไรเอ่ย โอ้แล้วหมุนไม่ได้อย่างนี้ ไม่ถนัดเลย กดแล้วก็หมุน ฮะตรงนี้มีประตูเจอละ ลงมา เข้าไปเลย <coughs> เอาอีกแล้วเหรอ มา รอบนี้ง่ายหน่อย ง่ายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเอาอันนี้ ใส่ตรงนี้ อ้าว อ๋อโอเคโอเค ปึ๊บ วาง อันนี้เป็น แนวนี้ จึ๊บ วาง อันนี้เป็นอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลงมา วาง สวยครับ อันสุดท้ายแล้ว ชืบต้องหนึ่งของแหละดีๆ อ้าว เปิดทางเหรอ เฮ้ย <coughs> คิดว่าจะได้ของซะอีก โอ้อะไรนะอะไรนะ คิ้วสีฟ้า เก็บก่อนไม่รู้อะไรเหมือนกันฮะ นี่มาอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วก็ เก็บ อะไรหรือ คุณเจอ anti cube นะครับ อ่านไม่ทัน anti cube สามารถ ไฟเดน regular cube ได้ อ้าวแล้วยังไงล่ะ แล้วมันใช้งานยังไง อ๋อ anti cube ก็นับเป็น cube หนึ่งแบบนะครับที่เราสามารถหาได้ อ๋อโอเค โอ้เราก็ต้องวิ่งกลับไปนี่นะ ต้องมาหมุนอันนี้อีก ปึ๊บ ประตูอยู่ข้างล่างไหมไม่ใช่ ประตูอยู่นี่ไงเจอละ ลงลง อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว ตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับ จื๊บมาทางนี้ ดูนั่นสินี่คือประตูเล็กนะครับที่สามารถกลับไปยัง warp gate ที่ใกล้ที่สุดได้ และเป็นหนทางเส้นทางเดียวด้วยอ๋อหมายถึงว่าทางเนี้ยเรากลับได้แต่มาไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรเราทองหมดละ โอ้ map มันกว้างเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอเคกลับไปเลย วืบ กลับไป โอ้ย โอ้เพลินนะทุกคน การได้เล่น puzzle ไหลไปเรื่อยแบบนี้ มันเพลินใจผมมาก กระโดด เกาะ ลงน้ำไม่เป็นไร นะตอนนี้เล่นประมาณ27 นาทีละเดี๋ยว ไปนิดนึงแล้วกันนะ ตรงนี้นี่ประตูเปิดได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนี่อะไรเอ่ย ปึ๊บ กดอะไรได้ไหม ไม่ได้แฮะ ผมว่ามันต้องมี secret นั่นไงมี secret จริงด้วย เดี๋ยวขอไปเก็บ cube ก่อน จึ๊บมีตรงนี้1 cube แล้วก็มีตรง นู้น1 cube แล้วผมจะขึ้นไปยังไงนี่ อย่าบอกนะว่าต้องเปิดทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็นอะไรตรงนั้น นี่บันได อ้าวไม่ได้เหรอ ผมไม่ต้องทำอะไรกับใต้น้ำได้สักอย่างแน่เลย นู่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องจะตก เฮ้ยน่ารัก โอเคเข้าไปก่อน <laughs> มัวแต่ดูน้องเอ้ย มีของด้วย อ่ะอันนี้เหยียบได้ อันนี้ เหยียบ นี่อันนี้เกาะได้ แล้วก็เกาะ ก็โดดเกาะอย่างนี้ไง แล้วก็เปิดกด R ขอเป็น Treasure Map ซึ่ง น่าจะสักเกาะหนึ่ง ส่วนไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่ไม่รู้แฮะ โอ้เป็น Treasure Map ที่ดูไม่ออกเลย อันนี้ออกไปได้นะฮะ ข้างบนหรือเปล่า อ้าว ข้างในเฉย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้จะ มา อ่ะ เอาไม่ได้ด้วย มันห้ามหมุน แม้ตัวจะหลุด ตัวจะ ไม่ได้ฮะ ต้องรอ ไม่ควรจะรีบ ไอเราก็รีบไง รีบไปเร็วๆ จึ๊บเกาะ เอาอีกหนึ่งอัน นี่ไง แล้วก็ออกไปข้างนอก เกาะ เอาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ทางนั้นมี มันขึ้นไปได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย น่าจะไปได้ เอ้ย ไป ไม่มีอะไรไหม ไม่มีด้วย ไปโผล่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ โผล่ตรงนี้นะครับ อ๋อ เกาะไม่ได้ อันนี้ เอ้ย ข้างล่างประตูหรือเปล่า ไม่ใช่ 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 มีประตูอยู่ใต้น้ำได้ไง ทางนี้ ขึ้น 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 ที่นี่มีอะไรไหม ตรงนี้มี secret ที่ยังไม่ได้แกะนะครับ อ้าว เดี๋ยว ไปยังไงล่ะครับที่นี่ ต้องไปทางนั้น เมื่อกี้มีโทรศัพท์มานะ มีงานเข้า อู้ มีงานเข้าอีกแล้วนะทุกคน แย่เลย ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวขอจบแมปนี้แป๊บนึงนะ ผมต้องทำการ อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม ก็นี่ไง ก็จะมาตรงนี้ได้ ก็จะทำแบบนี้ได้ หรือเปล่า ไม่ได้แฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ก่อนแล้วก็ เอ้าไปยังไงล่ะทีเนี้ย ยิงได้ไหมฮึบจึ๊บหมุนจึ๊บจึ๊บหมุน อ่ะ ไม่ได้ โทษครับผมตันฮะ ตัน ฉันก็จากนี่ไป เลย ไม่ได้ ไม่ได้แฮะ ไม่ได้มันไปยังไง นี่เหรอ เอ้า อ๋อ โอ้โหผมโอ้ตา ตัวนี้มันหมุนได้นะฮะ แล้วก็งมไปสินี่ไง แค่นี้ก็ไปได้แล้ว โอ้ หาทางอยู่ตั้งนาน อย่างนี้ นี่ไงมาได้แล้ว จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ถึงไหนแล้วไม่รู้นะฮะ โอเคทุกคนครับ FEZ นะครับ part 2การผจญภัยของน้องเต้าหู้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดีผมมีงานเข้าพอดีนะแล้วก็ตอนนี้ก็อัดมานานแล้วด้วยนะครับก็ ต้องขออภัยนะครับหากเกมมันเหนื่อยๆเอื่อยๆนะครับคือเกมมันมีแค่นี้นะครับก็คือเราต้อง ค่อยๆหาคิ้วไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าหากว่ามันน่าเบื่อนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ฮะโทษนะวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนหากชอบนะครับกดไลค์หากไม่ชอบกด dislike นะครับ แล้วเจอกัน